เกาะแล้วพระเอกคนใหม่ของมินยองฮายูห่างกันถึง9ปีเคมีใจดีงามมากค่ะคู่จิ้นใหม่ในต่างวัยเคมีก็ดีดีมากๆและประกาศเป็นนักแสดงนำพัดมินยองและนาฮายูและอินยออีอียองและชนมีฮาและซีรีส์เรื่องใหม่ แต่งงานกับสามีของฉันอัปเดตจากเว็บเรียนการ์ตูนชื่อดังและสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอเล่าถึงเรื่องในการแก้แค้นของและดังฮีวอนที่มีพิชยองนั้นก็เป็นหญิงสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเจ้าได้รู้ว่าและพัดมินวานนั้นก็เป็นอีอียองนั้นสามีของเธอจะกำลังจะคบชู้กับจองฮียูมินนั้นยูฮันยูแต่พี่คนสนิทของเธอก็แถมวางแผนให้กับเธอตายหวังว่าจะเอาเงินประกันและต่อว่าเธอได้ย้อนเวลากลับไปจะใช้ชีวิตไว้ทำงานถึง10กว่าปีที่แล้วแต่ก่อนที่เธอนั้นจะแต่งงานเธอก็จึงตัดสินใจที่ใช้ชีวิตใหม่และเพื่อแก้แค้นทั้งสองคนที่เคยทำลายชีวิตของเธอรวมไปถึงอาชีพและกับชิมียอกนั้นเนนายูนั้นผู้จัดการบริษัทซีรีส์แต่งงานกับสามีของฉันทางช่อง MDT กำลังกำหนดออกอากาศตอนแรกในวันที่1 มกราคม ปี 2024 ผลงานโดยผู้กำกับและพัดวอนในจงกากุกทึ่งที่จะเขียนนักเขียนบทบาทและซึ่งก็มียูฮันนั้นจาก